ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากเติมเงินเกม PUBG Mobile นะครับ เติมได้ที่ RichMan Shop เลยนะ แอด Line ไปที่ @richmanshop อย่าลืมแอดด้วยนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% เลยนะ ใช้แค่เพียง ID แล้วก็ชื่อตัวละครนะครับ ทัก Line ไปเสร็จปุ๊บ โอนเงิน รอแค่ 3-5 นาที UC ก็เข้าเลยนะครับ โอเคครับ ในคลิปนี้ผมตัดจังหวะที่ผมพลาดแล้วก็ตายมาให้ดูกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะวิเคราะห์กันนะว่า ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไร แล้วก็ในครั้งถัดไปนะครับ ถ้าเกิดเราเจอสถานการณ์แบบนี้อีกเนี่ย เราควรทำยังไงนะครับ ที่พาราไดซ์ไม่มีคนเลยนะครับ เดี๋ยวเราขี่มอไซค์ไปดูที่บูธแคมป์นะ เผื่อจะเจอคน มี red zone ลงที่บูธแคมป์นะครับ ผมว่ามีคนแน่เลย นั่นไง เจอแล้วครับ เขาหลบทันนะ เรายิงเปิดจุดแล้วนะครับ ต้องรีบดันเข้าไปนะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่โล่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาออกมารุมกันหลายคนเนี่ย เราจะเสียเปรียบมากเลยนะ เสียงเท้าอยู่ข้างหน้าเรานะครับ อยู่ในบ้านหลายคนเลย เดี๋ยวเราอ้อมมาเล่นที่บ้านนี้นะครับ ไม่ได้ละ ผมต้องถอยออกไปไกลเลยนะครับ เฮ้ย โอ้โห มีคนอยู่ตรงสะพานนะครับ น่าจะอยู่ในสโมกนะ เดี๋ยวเราขยับเข้าไปเล่นที่ก้อนหินด้านหน้านะครับ เอ้ย ทางซ้ายครับ โอเค ตามเลยนะครับ ผมว่าเขาน่าจะอยู่ตี้หนึ่งเลยนะ ใจเย็นนะครับ วิวดูแล้วก็รอจังหวะนะ เฮ้ย เจอแล้วครับ เหลือ2คนละ เหมือนจะอยู่ข้างหน้าเรานะครับ เราสโมกปิดหลังไว้นะครับ เดี๋ยวมีตี้อื่นมาแจมนะ ตัวที่ผมยิงน็อกไปอ่ะยังไม่ขึ้นคิวเลยนะครับ ผมว่าเขาต้องชุบกันได้แล้วแน่เลย สโมกขึ้นเป็นทางยาวเลยนะครับ เขาต้องวิ่งมาชาร์จผมแน่เลย เดี๋ยวเรารอจังหวะอยู่ตรงนี้นะ เฮ้ย นิดเดียว มาแล้วครับอยู่ข้างหน้า ซ้ายครับเฮ้ย โอ้โห จังหวะนี้ผมห่วงตัวทางซ้ายมากเกินไปนะครับก็เลยไม่ทันระวังตัวที่อยู่สะพานนะ จริงๆจังหวะนี้ผมควรจะใช้สโมกปิดทางขวาไว้นะครับ หรืออาจจะโยกเข้ามาอยู่หลังก้อนหินนะครับแล้วก็ค่อยยิงตัวซ้ายก่อนนะ ข้างหน้าเรามีคนครับอยู่ตรงเนินไกลๆเลยนะ นั่นไงเจอแล้วครับ มีคนวิ่งไปทางขวานะครับ เนินบังแล้วผมซ้ำไม่ได้แล้วนะ เฮ้ยโอ้โห เขาน่าจะอยู่หลังเนินกันหมดเลยนะครับ ผมว่าอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวผมขับรถอ้อมซ้ายไปดูดีกว่านะครับ โอเคหลุมตรงนี้น่าจะเล่นได้นะครับเดี๋ยวเราจอดดูนิดนึงนะ เฮ้ย โอ้โห มานอนตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ปกติผมจะขับรถวนหาศัตรูนะครับแต่ไม่รู้ทำไมครั้งนี้ชะลอดูเฉยเลยอ่ะ เฮ้ยมีเสียงเท้าทางขวาครับ เฮ้ยตรงนี้ก็มี โหสองคนเลยอะ โอเค ข้างหน้าเราครับ มาแล้วครับ เฮ้ยโอ้โห ผมพลาดตั้งแต่จอดมอเตอร์ไซค์เลยนะครับจริงๆผมไม่ควรจอดตรงนี้เลยนะ คือผมอ่านเกมผิดนะครับ ได้ยินเสียงเท้าศัตรูอยู่ในบ้านทางขวาตอนที่เราขี่ผ่านมานะครับก็ไม่คิดว่าตรงนี้จะมีคนนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นจังหวะผิดพลาดครั้งที่2นะครับ ผมไม่น่าไปห่วงซ้ำเลยนะแล้วก็จังหวะผิดพลาดครั้งที่3นะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับกระสุนผมมีอยู่ตั้ง29นัดเลยนะแต่ผมไปกดเปลี่ยนแม็กเฉยเลยอะทีนี้พอคนที่3เขาดันเข้ามาก็จบเลยนะครับเพราะฉะนั้นการกดเปลี่ยนแม็กเนี่ยพยายามฝึกไว้นะครับถ้าเกิดว่ากระสุนเหลืออยู่เยอะก็อย่าไปกดเปลี่ยนมันนะ เฮ้ยบ้านข้างหน้าเราครับ น่าจะอยู่เป็นตี้เลยนะ โอ้โหด้านหลังด้วยอะ ถ้ารวมผมด้วยนี่ก็มี3ตี้เลยนะครับ นิดเดียว อีกตี้หนึ่งมาแล้วครับ เฮ้ยข้างหลัง โอ้โหรอบทิศเลย โอเคหมดไปตี้หนึ่งนะครับ เสียงเท้าข้างหน้าเราเลยนะครับ ผมต้องปั๊มยาก่อนน่ะ เราเข้าไปปั๊มยาในบ้านก่อนนะครับ มาแล้วครับ ขึ้นมาแล้ว โอเค อยู่ข้างนอกหนึ่งคนนะครับในบ้านคนหนึ่ง ผมถอยไปปั๊มยาก่อนนะครับ ขึ้นมาแล้วครับอยู่ชั้น2แล้ว เฮ้ย โอ้โหเกือบไป มาแล้วครับ สวยละ ไม่ไหวนะครับผมต้องไปปั๊มยาก่อนนะ เฮ้ยโอ้โห จริงๆจังหวะนี้หลังจากที่ผมยิงคนนี้ล้มแล้วนะ ผมไม่ควรวิ่งลงไปข้างล่างเลยนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตกำแพงทางขวานะครับตรงนี้เราสามารถดักปาดเขาได้นะเพราะยังไงถ้าเกิดว่าเขาจะตามผมลงมาเนี่ยเขาจะต้องวิ่งผ่านทางนี้นะครับผมควรจะดวลสู้กับเขาตรงนี้ไปเลยนะ ไม่น่าวิ่งลงมาข้างล่างเลยอะ โอ้โห ฉากนี้มันฟาส20แล้วนะครับ ขับรถไล่ล่ากันแบบนี้ มีคนเดียวเหมือนกันเลยนะครับ เฮ้ยเขาจอดแล้วครับโอเคเอ้า จำไว้นะครับ จะลงจากรถเนี่ยให้รถจอดสนิทก่อนนะอย่าคิดว่าตัวเองเป็นวินดีเซลนะครับ ทางซ้ายมีคนนะครับ เหมือนไม่ใช่คนเลยอ่ะเดินเหมือนบอทเลยนะครับ นั่นไง โอ้โหนิดเดียว บอทแน่เลยนะครับเดี๋ยวเอากระทะไปตีดีกว่า ไปไหนละ มาให้เราตีซะดีๆ เฮ้ยโอ้โห บอทเลเวล100อ่ะยิงอย่างโหดเลย ระวังไว้นะครับเพื่อนๆมีคอมเมนต์บอกเข้ามานะครับว่าอยากให้ผมช่วยสอนวิธีการขับรถข้ามสะพานนะเวลาที่มีคนดักอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะขับรถข้ามสะพานยังไงนะถ้าเราฝึกจนชำนาญแล้วเนี่ย สามารถข้ามสะพานที่มีคนดักได้ผ่าน 100% เลยนะครับไม่มีทางที่เราจะโดนยิงตายเลยนะ เทคนิคนี้เราจะใช้มอเตอร์ไซค์นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามาเป็นทีมอ่ะก็อาจจะส่งคนคนนึงนะมาขี่เช็คดูก่อนนะครับว่ามีใครดักสะพานหรือเปล่า โอเคครับ ลองมาดูกันนะว่าผมจะตกรถหรือเปล่า เรียบร้อย เห็นไหมครับ วิธีนี้เราข้ามได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ คือเราจะขี่ฉีกขวาหรือว่าฉีกซ้ายก็ได้นะครับ พยายามดูในแผนที่นะว่าตรงไหนที่มันเป็นพื้นที่ติดขอบทะเลที่เราจะสามารถขี่ผ่านไปได้นะครับ ลองดูกันอีกทีนึงนะครับ ส่วนใหญ่แล้วคนที่เขาดักสะพานน่ะ เขาจะเริ่มยิงเราก็คือเมื่อเราขับรถผ่านกลางสะพานไปแล้วนะ เพื่อนๆลองสังเกตในแผนที่นะครับ ตรงนี้ผมยังอยู่กลางทะเลอยู่นะ พอขับเลยกองรถตรงนี้ไปอ่ะ ผมอยู่บนพื้นดินแล้วนะ จังหวะนี้แหละครับที่เราจะฉีกซ้ายหรือฉีกขวาก็ได้นะ แต่ว่าต้องฝึกนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมขี่ชนขอบสะพานบ่อยมากเลยอ่ะ แล้วก็ตายคาขอบสะพานเลยนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์บอกว่าชอบให้ผมนิดนึงนะ ผมจะได้รู้นะครับว่ามีคนชอบเยอะจะได้ทำ EP 2 ออกมา อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ